Pop Mart Mickey and Friends
Mickey and Friends ก็คือจะมีทั้งหมด 8 แบบเนาะแล้วก็1 Secret เนาะ
ความน่ารักของคอลเลกชันนี้ของ Pop Mart ก็คือเราจะมีน้องๆอยู่ในแบบฉากต่างๆ
อิริยาบถต่างๆ
ซึ่งน่ารักมาก
เป็นความห้อยโหนใดๆอะไรอยากได้ Secret ละกันวันนี้ต้องมาล่า Secret กันบ้าง
มาหวัง Secret กันกล่องก็จะเป็นหน้าตาเป็นกล่องสีฟ้าๆแบบนี้นะครับไปแกะกันเริ่ม
เริ่มหนึ่งสองสาม
เห็นเลยไม่มีถุง
โอ้ยเห็นเลยไม่มีถุงอ่ะ
อันนี้น้องเป็นมินนี่เมาส์
มินนี่เมาส์ที่เป็น Party Star สีก็จะแบบพี่มินนี่ที่แบบ
Party Star
ก็คือแบบมันเป็นบันไดอะไรเงี้ยสู่ดาวแล้วน้องก็กำลังแบบ
อารมณ์เป็นดาราฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยปะอ่ะโชว์
โอ้
ข้างๆโชว์เป็นข้างๆ
last Christmas นี่น้องก็จะเป็นแบบ
เออนี่
นี่
กล่องที่สองจ้ามาลุ้น Secret กันต่อนะจ้าเห็นเลยเนาะไม่มีถุงเนาะหนึ่งสองสามอุ้ยเป็นกลมๆอ่ะชาดาอุ้ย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 
เห็นเลย
ใช่ปะใช่พี่มิก่กี้ปะ
อ่าใช ที่มีที่เป็นเวอร์สวยมะ
ปุ๊บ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 
เป็นการนะจะเป็นแบบลูกโลกอ่ะที่แบบเห็นไหมมันก็จะมีแบบเสียความหมุนหมุนได้แล้วพี่มิกกี้ก็จะแบบเป็นนั่งเครื่องบินลอยอยู่แบบเหมือนแบบในหมู่ดาวอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
ออกแบบดี
ดีอยู่นะ
ไปต่อจ้ะ
เอาเลยนะหนึ่งสอง สาม
โอ้ยโดนัลกับเดซี่ไง
เฮ้ย โดนัลด์กับเดซี่
จริงโอ้ยดูดีมาก
น้องก็อยู่ต้นไม้ ที่แบบนั่งอยู่บนพระจันทร์แล้วก็แบบมีโยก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 อย่างเงี้ยได้ด้วยอะ
สวยมากไปกล่องที่สี่นะทุกคนชานชานชานหนึ่งสองสาม Chip and Dale จ้ามาเลยตาช่างมาเลยจ้านี่นะจ๊ะจัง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 น่ารักเลย
ชิมันเดลไงล่ะ ดีอ่ะอันต่อไปนะหนึ่งสองสาม อ๋อ
แหนลุงสครูชที่เธอรัก
ว่ายน้ำอยู่บนกองเงินกองทองอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยน่ารักครับ
ลงไปแหละ
กล่องที่หกนะจ๊ะหนึ่ง Secret ไหม Secret ยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องหลานทั้งหลายแหล่มาแล้วจ้าแกะก่อนเหมือนน้องกำลังโตขึ้นแล้วก็กำลังเป็นผู้ประสบภัยอ่ะแล้วน้องๆกำลังช่วยเหลือกันเองอยู่แบบ ช่วยกันคว้าแค่นี้น่ารักมากดีมากเลยอ่ะและสองกล่องสุดท้ายจ้ะไป
น่ารักอ่ะ
Secret จะมายังเราเหลือ
ก็โดนนอกกับเดซี่ไง
อ๋อเหลือโดนัลกับเดซี่เดียวๆ
ไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามทาดาฉันได้โดนัลเธอได้เดซี่เป็นเปลกวายอย่างเงี้ยระหว่างต้นไม้สองต้นน่ะน่ารักมากอ่ะอันเนี้ยดูดิเต็ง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 
ของเดซี่แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนพุ่งมาจากกล่องของขวัญเนาะก็แบบถือแบบล่มแล้วก็แบบมีจริตจักรนะปิ้ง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 โอเค
ครบทั้ง8ตัวแล้วและนี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะจ๊ะเทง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 
ก็อย่าลืมนะ ถ้าอยากเห็นเราแกะ Secret ได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วลุ้นว่าเมื่อไหร่เราจะแกะได้ Secret กัน